ราคาทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนเลยว่ายังมีแนวต้านให้กับพี่ๆขา sell หรือเปล่า โดยเครื่องมือที่ผมใช้นั้นผมจะยังคงใช้เป็นตัว Standard Deviation Channel นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าใน Time Frame H1 เนี่ยหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าการขึ้นของราคาทองคำครั้งนี้นี่ค่อนข้างแรงนะครับ จริงๆ โอ้โห จะเรียกว่าค่อนข้างก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันแรงจริง ๆ เลยแหละครับสำหรับการขึ้นของทองครั้งนี้ แต่ทีนี้ขา sell ก็จะถามว่าคุณครับพี่จะแย่แล้วค่ะมันมีอะไรช่วยพี่ได้ไหมนี่เลยครับ แนวต้าน 2,598 ครับ เดี๋ยวราคาทองคำกำลังจะต้องไปเผชิญนะครับนักลงทุนแล้วก็จะเหลืออีก 1 ตัว ซึ่งก็คือแนวต้าน 2,620 ถ้าทองคำจะลงให้กับนักลงทุนหน้า sell จริงๆนะครับ ตอนนี้ต้องขอพูดเรื่องทองก่อนเลยนะ เพราะว่ามันเป็นประเด็นด่วนนะฮะ ส่วนข่าวสารนี่เอาไว้ทีหลัง นี่เหลือแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ แนวต้าน 2598 กับแนวต้าน 2620 ถ้าแตะโซนนี้และมีอาการ และย่อจากบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้จริงๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าขา sell จะยังลุ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าทองยังจะพยายามพาขึ้นไปอีก หรือถ้าในวันนี้สามารถขึ้นต่อจากนี้ได้อีกนะครับ ประมาณ 2,700 จุด ก็คือหลุด 2,608 2,620 ไปเลยเนี่ย อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าหน้า sell มีปัญหานะคำว่าหน้า sell มีปัญหาคือ ผมว่าขา sell ควรจะพิจารณาแบ่งค่าตัดขาดทุนนะครับ ทุกท่านพอจะตามทันนะ อันนี้ผมพูดเรื่องทองคำจบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นมาสู่ประเด็นที่ว่า แล้วมันจะยังกลับไปเป็นหน้า sell อีกได้ไหมอะคะคุณพอดีว่าพี่ติด sell อยู่ด้านล่างเลย ก็เห็นทองมันเป็นเทรนขา sell ก็ไม่ได้ตั้งใจจะสวนก็เลยเทรดหน้า sell ต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ครับ บอกเหมือนเดิมเลยว่า ราคาทองคำตอนนี้ที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาถึงจุดบังคับโครงสร้างเทรนหลักแล้วนะครับสำหรับของฝั่งขา sell นะ ถ้าในวันนี้หรือหลังจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงเขายังไม่หลุดกรอบสีน้ำเงินด้านบน แปลว่าพี่ๆขา sell เราจะยังสามารถลุ้นได้นะ โดยเป้าการลงก็จะยังอยู่ที่บริเวณนะครับ 2,569 อีกเป้าหนึ่งก็คือ low เก่าของเขาเลย เนื่องจากว่าการขึ้นของราคาทองคำบางคนถามมันเรื่องสงครามแน่เลยคุณครับอ่ะอธิบายแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ เรื่องราวของสงครามนั้นเราจะมีหลักในการดูแบบนี้ครับ เวลาที่ตลาดขานรับกับข่าวสงคราม ราคาทองคำจะบินขึ้นอย่างรุนแรง ดัชนีหุ้นโลกจะปรับตัวร่วงแรงรวมไปถึงสินทรัพย์เสี่ยงตัวอื่นด้วย และก็ราคาน้ำมันดิบจะต้องปรับตัวสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิในภูมิภาครัสเซียยูเครน หรือว่าตะวันออกกลาง ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าหนึ่งยังไงน้ำมันก็ต้องพุ่งด้วย เพราะว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำมันโดยตรง ทีนี้เมื่อเราคุยกันด้วยหลักเหตุและผลในเรื่องของความสัมพันธ์ตลาดแล้ว เราก็จะมารอเช็คกันครับว่าอะไรกันนะที่ทำให้ทองปรับตัวขึ้น ดอลลาร์พี่ๆครับไล่เช็คกับผมทีละตัว ดอลลาร์ปรับตัวทิ้งดิ่งหรือยังทองคำถึงได้ขึ้นแบบนี้ทุกคนตอบครับ ดอลลาร์ลงแล้วหรือยัง เห็นไหมครับ ดอลลาร์ยังไม่ลงเลยครับ ดอลลาร์ยังอยู่ในโหมดสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ เอ๊ะคุณแต่ว่าบางทีสงครามมานี่ดอลลาร์ก็อาจจะทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ได้หรือเปล่า อ่ะ มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ถ้างั้นดูอีกตัวแล้วกัน ยิว10 ปี ยิว10 ปีลงเยอะหรือยัง ก็ดูแล้วผมว่ามันก็ยังไม่เยอะนะ แท่งเทียมปัจจุบันมันแค่นี้เองครับนักลงทุนดูสิครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นแท่งเล็กๆ สั้นๆเนี่ยครับ แสดงว่าดอลลาร์กับยิว10 ปี ไม่ใช่ปัจจัยตัวหลักในการขับเคลื่อนราคาทองคำในช่วงเช้านี้แล้ว ทีนี้มากรองว่ามันเป็นเรื่องสงครามจริงหรือเปล่าในดูบิตคอยหน่อยบิตคอยเป็นยังไงบิตคอยนี่ขยับปรับตัวขึ้นพร้อมๆกับทองคำเลยครับทุกท่าน เป็นการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มจะแปลกๆนะ เพราะปกติแล้วราคาทองคำที่เป็นเทรนขาลงแบบนี้นักวิเคราะห์บางรายก็มองว่ากระแสเงินทุนของทองเนี่ยมันไหลออกทำให้ทองเป็นหน้า sell นะคุณนะ ก็เลยกลับเข้าสู่ทางฝั่งของบิตคอยแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เรามาดูประเด็นสำคัญตัวนี้ยังไงหุ้นก็ต้องร่วงถ้าเป็นเรื่องสงคราม US 30 ทุกคนครับช่วยตอบผมนิดหนึ่งว่าตัวนี้เขาร่วงไหม เขาปรับตัวลงอย่างรุนแรงเลยหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าไม่นักทุนช่วยพิมพ์คำว่าไม่ให้ผมหน่อยนะ นี่คือตัว US 30 ไม่ครับ US 500เหรอคุณมันอาจจะลงแรงไม่ครับ US 100ล่ะทิ้งหนักไม่เลยครับ ขยับปรับตัวสูงขึ้นกว่าเพื่อน แสดงว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่มันจะต้องมีประเด็นสงครามร้ายแรงหรือเปล่าคุณครับ ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ก็ไปดูตัว TA 35 สิครับ TA 35 ก็คือดัชนีเทลอาวิฟในประเทศอิสราเอล ซึ่งเป็นประเทศที่ มีสงครามโดยตรงเลยครับ ผลปรากฏว่าเมื่อเรามาดู TA 35 เมื่อตอนเปิดตลาดบ่ายวันอาทิตย์เขาเปิดกลับลงจริงครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมา ปิดตัวอย่างสวยงามเลยครับเป็นแท่งเทียนสีเขียวเต็มๆนั่นเป็นการสะท้อนว่าในตะวันออกกลางนั้นยังไม่ได้มีการเล่นข่าวสงครามตัวใหม่แต่อย่างใดครับ ดังนั้นถ้าเราลองพิจารณาดูแต่ละตัวแล้วเดี๋ยวคุณน้ำมันล่ะน้ำมันขึ้นแรงไหมครับ ทุกคนลองตอบผมดูนะว่าน้ำมันขึ้นแรงหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นประเด็นสงครามเนี่ยยังไงหนีไม่พ้นน้ำมันกับตัวของทองคำเนี่ยดีดพร้อมกันอยู่แล้ว ตอนนี้เราได้มีโอกาสคุยกันด้วยหลักเหตุและผลแล้วนะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่าสินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยไม่ได้มีการขานรับกับประเด็นเรื่องราวของสงครามเลยครับ ดังนั้นราคาทองคำหน้า sell คนที่ติด sell อยู่ที่กำลังวิตกตกใจในตอนนี้ ผมอยากจะให้นักทุนตกใจจริงๆเลยล่ะครับ แต่ควรจะตกใจตอนทองคำสามารถขึ้นทะลุ 2598 ถึง 2620 ได้ เพราะว่าการวัดกันว่าขา buy ฉันกลับมาแล้วนะ หรือว่าขา sell ฉันต้องยอมแพ้แล้ว มันยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นเลยครับ มันจะเริ่มต้นขึ้นที่บริเวณกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ นี่คือตัวตัดสินชี้ชะตา ดังนั้นคนที่เทรดหน้า sell แล้วติดอยู่ด้านล่างถามว่าถ้าพี่ไม่ได้ overtrade แล้วพี่ยังถืออยู่ลุ้นได้ไหมคำตอบก็ชัดเจนตายตัวว่ายังสามารถลุ้นได้ แต่ถ้าสมมติว่าหลังจากจบไลฟ์ไปแล้ว ทองคำดันหลุดจากบริเวณกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ไป นักทุนขา sell ครับผมพูดชัดเจนเลยนะ เตรียมพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนครับไม่ควรจะถืออยู่แล้วต่อให้มันไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องสงครามแต่มันเป็นการหลุดกรอบทางด้านเทคนิคครับ เผื่อบางทีถ้ามันหลุดเนี่ยมันมีแรง buy ช้อนเข้ามามันจะเป็นการขึ้นจริงจังนะกรณีที่ยังขึ้นต่ออ่ะเป้าต่อไปครับ 2,642.76 และเป้าต่อไปไกลๆเลยก็เกือบจะกลับ 2,700 ได้เลยนะครับดังนั้นพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันหรือไม่ ถ้าขา sell เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า sell ให้ผมหน่อยนะครับ คุณคะแล้วถ้าเกิดว่าทองมันไม่ผ่านแล้วมันลงจริงนี่เราจะลุ้นเป้าไหนได้คะนี่เลยครับ2569บริเวณจุดกึ่งกลางของเทรนขาขึ้นระยะสั้นนี้แล้วก็เป้าต่อไปก็ low เดิมครับ 2,542.60 มันจะยังมีโอกาสลงขนาดนั้นได้เหรอคะคุณก็ในเมื่อคุณไม่สามารถทำลายโครงสร้างเทรน ฝั่งขา sell ได้ ตามปกติวิสัยแล้วถ้าจะยังเป็นเทรนฝั่งขาลง ลักษณะกลไกตลาดก็คือจะต้องมีการลด high และลด low คำว่าลด low ก็คือการทำ low ใหม่ต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นขา buy ตอนนี้ฟื้นตัวขึ้นมาทำดีแล้วนะครับแต่ยังดีไม่พอนะถ้าขึ้นได้แค่นี้ไม่ช้าก็เร็วทองจะย่อตัวกลับลงไปด้านล่างนะครับต่อให้จะบอกว่ามีข่าวอะไรก็ตามแต่แต่ข่าวเอาชนะแรงทางด้านเทคนิคไม่ได้ สุดท้ายสายข่าวก็จะต้องยอมครับมันเป็นไปตามกลไกธรรมชาติของการสู้รบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะสู้กันฝ่ายที่ชนะก็ต้องอาศัยพละกำลังที่แรงมากกว่าแค่นั้นเองครับนี่เป็นเรื่องธรรมชาติของการลงทุน โอเคนะครับตอนนี้หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าขา sell จะไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรแล้วนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยผมไม่เห็นคุณจะดูข่าวอะไรเลยโอเคเพื่อความสบายใจของสมาชิกผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูข่าวครับ ทวิตเตอร์เหรอ ดูก่อนนะครับ twitter.com ผมเข้าได้ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องไปดูข่าวใน Twitter ครับเพราะว่าในช่วงเช้านี่มันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรสำคัญเลยครับ โอเคมาดูกันสำนักข่าวนะครับรายงานมาพอดีเลยนักจุดครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ Got Gold นะครับ jumps back above 2,590 นะครับราคาทองคำขยับปรับตัวกลับมาเพิ่งรายงานเมื่อสักครู่นี้เองตอน 8:47 นาทีนะครับทางด้านของ Forex Life นะครับเขาบอกว่าอะไรมันเกี่ยวข้องกับอะไรครับนักจุดครับมาดูกันนะครับมันคือนะครับความคืบหน้าเกี่ยวกับยูเครนรัสเซียหรือเปล่านี่ตัวนี้เป็นข่าวที่นักทุนเขาส่งมาให้ผมเลยนะเขาบอกว่ามันมีข่าวนะคุณที่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือว่ารัฐบาลของคุณโจไบเดนเนี่ยเขาอนุมัติอนุญาตแล้วให้ยูเครนใช้นะครับอาวุธพิสัยไกลในการโจมตีเข้าไปยังภายในของประเทศรัสเซียครับทุกท่าน ข่าวตัวนี้ผมเห็นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังพอจำได้นะก่อนหน้านี้มันก็มีการตุ้มตามบ้าง ก็มีการส่งโดรนนะครับเข้าไปยังรัสเซียอยู่แล้ว ดังนั้นเอาจริงๆแล้วผมเองเนี่ยไม่ได้รู้สึก เซอร์ไพรส์อะไรกับข่าวดังกล่าวมากมายนะ อีกอย่างหนึ่งคือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแหละ และเชื่อว่านักลงทุนทั่วโลกก็คงจะไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วย ไม่ได้วิตกกังวลใจ ถ้ามันอย่างนั้นคืออะไรครับ ดัชนีหุ้นโลกนะร่วงไปแล้วครับ ดูสิครับ ดัชนีตัวของฝั่งยุโรปอย่าง DAX ประเทศเยอรมนียังไม่ร่วงเลยครับ ไม่เห็นมีตัวไหนร่วงเลยนะนักลงทุนดูครับ เดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายๆวันนี้ TA 35 ไม่สิ TA 35นั่นมันเทลอาวิฟของอิสราเอล เราต้องไปดูตัวไม่ต้องไปดูตัวอื่นเพิ่มเติมแหละดูแค่ดัชนีโลกก็รู้แล้ว ถ้าตลาดเขากลัวจริงๆเราค่อยกลัว ถ้าตอนนี้ตลาดไม่กลัวเอาตามเทคนิคตรงนี้ ถ้าทองไม่ผ่านตรงนี้ไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวจะร่วงกลับลงไป แต่ถ้าเกิดว่าทองผ่านไปได้เมื่อไหร่แสดงว่าชัดแล้วครับ เดี๋ยวตลาดกำลังจะเล่นข่าวสงครามกันต่อ เพราะฉะนั้นพี่ๆขา sell น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ทีนี้ มาดูกันที่ฝั่งขา buy กันบ้าง ขา buy บอกว่าคุณพูดแบบนี้นี่ผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจคุณเลยนะ แต่ก่อนที่คุณอยู่หน้า buy ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ครับ ใจผมเองก็ยังคงรักและก็ชื่นชมในหน้า buy ตลอดเวลาเหมือนเดิม แต่เวลาเราจะคุยกันเราต้องคุยกันด้วยหลักเหตุและหลักผล ถ้าทองเล่นเรื่องสงครามจริงๆ ขา buy ดูแบบนี้ ว่าวันนี้ทองจะมีโอกาสไปต่อได้หรือไม่คำว่าไปต่อคือขึ้นสูงกว่านี้ใช่ไหมครับ ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ โซนน้ำเงินตรงนี้อีกสัก 2-3 ชั่วโมง ไม่ต้องไปรอตลาดอเมริกานะครับ แค่สายๆตลาดเอเชียบ่ายๆตลาดยุโรปก็รู้ผลแล้ว ถ้าทองหน้า buy เขาจะช่วยนักลงทุนจริงๆ ยังไงวันนี้เราต้องได้เห็นแน่ๆ ตัวเลข 2598 ถึง 2620 ถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ แปลว่ารอด เคลียร์ไหมครับ รอดไหมฮะ ถ้ารอดต้องทะลุ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รอด ผมแจ้งขา buy อย่างชัดเจนตรงนี้และตอนนี้เลยนะครับว่า ถ้าทองพานักลงทุนขึ้นไม่ได้ อีกไม่นานทองจะย่อกลับลงไปนะ เมื่อกี้นี้เขาขึ้นมานะครับจนถึงประมาณ 2,590 เลย แต่เขาสามารถย่อกลับลงไปได้นะ 2,570 และดีไม่ดีเนี่ย การลงชุดนี้ มันจะเป็นการลงที่มาพร้อมกันกับกำลังฝั่งของขา sell ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นคุณครับ เพราะว่าขา sell ที่เห็นทองขึ้นมาตอนแรกเขาตกใจ ว่าทองมันจะเบรกไหมกับโครงสร้างเทรนขา sell ชุดนี้แต่ถ้าไม่เบรก มันก็จะทำให้ขา sell เนี่ยเกิดแรงเชียร์เลยแหละครับทีนี้ขา buy ยุ่งเลยนะ เพราะว่าตอนลงเดี๋ยวมันจะลงเร็วและแรงมาก ดังนั้นพี่ๆขา buy ตอนนี้ที่ติดดอยอยู่ด้านบนกำลังพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้พี่ควรจะคัดตัดขาดทุนดีหรือเปล่าวะคุณครับ หรือว่าควรจะถือต่อดี คำถามก็คือว่าจะต้องถือสั้นหรือถือยาว ถ้าคำตอบคือพี่อยากจะถือยาวนะอยากจะลุ้นกลับไปประมาณ 2,800 อ่ะถ้าอย่างนั้นคือถือได้ นะครับเพราะว่ามุมมองในการถือหน้า buy ระยะยาวผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะในช่วงแรกๆนั้นลุงทรัมป์เนี่ยอาจจะเป็นลบกับราคาทองจริงแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความเป็นลุงทรัมป์เองนั่นแหละครับจะไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยสงบร่มเย็นหรอกผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเหมือนที่เขาทำมาในอดีตและเขาก็ได้มีการวางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้หลายๆประเทศพยายามปรับพอร์ตการลงทุนปรับตัวปรับนโยบายเพื่อเตรียมตัวรับลุงทรัมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นภาพรวมในระยะยาวยังไงตราบใดก็ตามที่ตลาดหุ้นโลกยังขึ้นราคาทองคำกลับไปที่ 2,800 ได้ไม่ยากอยู่แล้วแต่ถ้าคำถามคือแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวันนี้แหละคุณเอาวันนี้เลยเนี่ยไม่เอาถึงลุงทรัมป์ในระยะยาวถ้าวันนี้ขา buy วัดแค่นี้ครับ ถ้าดูทรงแล้วไม่ผ่านหลังจากนี้เริ่มเกิดแท่งเทียนสีแดงย่อตัวลงไปคำแนะนำเบื้องต้นก็คือควรพิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนใช้คำว่าบางส่วนเอาจุดที่นักลงทุนรับไหวแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องคัดทั้งหมดถ้ายังทำใจไม่ได้ ผมเองเนี่ยให้นักลงทุนได้แค่คำแนะนำแค่เบื้องต้นผิวเผินแต่หลักในการตัดสินใจจริงๆนั้นต้องขึ้นอยู่กับตัวของนักลงทุนเองนะครับยังไงก็ขอให้พิจารณา ทีนี้ ย้อนกลับมาตรงนี้ผมลืมพูดประเด็นตรงนี้ไปก็คือว่าคุณคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นขา sell เนี่ยพี่ควรจะเข้าตรงไหนดีอะคะก็อย่างที่บอกครับหน้า sell นักลงทุนมีแค่นี้เหลือแค่นี้ 2,174 จุด ถ้า 2,174 จุดก็คือจุดระหว่าง 2598 ถึง 2620 ทองยังทะลุไปได้เตรียมแบ่งคัดตัดขาดทุนแต่ถ้าอยากจะสู้ก็สู้ได้ถึง 2642 ผมเลยเตรียมแนวต้านด้านบนมาเผื่อไว้ให้กับคุณผู้ชมด้วย นะครับแค่นี้ครับจบเลย สำหรับฝั่งของขา sell นะแต่ทีนี้ขา buy บอกว่าคุณแล้วถ้าเกิดผมอยากจะสู้ล่ะ นักลงทุนครับการสู้เนี่ยมันจะต้องเป็นการสู้แบบมีแบบแผนนะ ขา buy วันนี้ผมจะให้วิธีการ buy ไว้2อย่างนักลงทุนฟังผมดีๆนะครับ ขา buy แบบที่1คือการรอให้ทองเนี่ยขึ้นด้วยตัวของเขาเองนะครับจากราคาปัจจุบันไปอีกสักประมาณ 3,000 กว่าจุด จนไปยืนเหนือ 2,620 ให้ได้ถ้ายืนได้ เดี๋ยวรอเขาปรับฐานตรงนี้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ไล่ buy ขึ้นไปเลย เป็นการไล่ราคา ราคาจะไม่สวยครับแต่มาได้ความปลอดภัยเพราะว่า ผมแน่ใจแล้วว่าขา sell ไม่เข้าแน่ถ้าเขายอมปล่อยให้เราเนี่ยได้ขึ้นมาถึง 2,620 ครับ กับวิธีการ buy แบบที่2คือการที่ทองไม่ผ่านจริงๆเราก็จะได้เป็นลักษณะของการ buy เก็งกำไร รอทองตกมาตรงนี้ 2569 buy 1ครั้งเด้งนิดนึงรีบปิดเก็บทำกำไรซะ500 800 จุด 1,000 จุดว่ากันไปออกให้ทันนะครับถ้าออกไม่ทันโดนลากนะ หรือจะไปรออีกจุดหนึ่ง 2542.6 ถึงตรงนี้เข้า buy ปุ๊บเด้งขึ้นนิดหน่อยปิดทำกำไรเหมือนเดิมอ้าวแล้วไม่ใช่ว่าบริเวณแถวนี้นี่มันลงมา low ต่ำแล้วผมจะถือยาวๆได้เหรอคุณครับ ก็ถ้านักลงทุนเป็น day trader เราจะไม่คุยคำว่าระยะยาวกันหรอกนะครับ แต่ถ้านักลงทุนเป็นคนบอกว่าผมไม่ได้ day trader นะครับผมเป็นเทรดเดอร์ในระยะยาวทางนั้นก่อนก็สะสมได้เรื่อยๆทุกราคาอยู่แล้วครับทุกท่าน ชัดเจนนะครับ ถ้าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันนะครับ ผมรบกวนนักลงทุนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับ น่าจะชัดเจนทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้ง 2 ประเด็นเลยนะ ทั้งฝั่งขา sell ตอนนี้ก็น่าจะสบายใจแล้วใช่ไหมครับ ขา sell สบายใจหรือยังครับ ถ้าพี่ๆขา sell เริ่มสบายใจแล้วช่วยพิมพ์คำว่าสบายใจให้ผมหน่อย ส่วนขา buy ถ้าเข้าใจนะครับ พิมพ์คำว่า buy เข้ามานะ โอเค เพราะว่าเมื่อเช้านี่มีโอ้โหไลน์ในกลุ่มนี่รัวกันมากนะจุดครับ เห็นราคาทองบินแบบนี้ทุกคนก็ตื่นตระหนกตกใจเลยสงครามโลกมาแน่ ไม่ใช่ครับ เวลาเราเจอการเคลื่อนไหวรุนแรงนะทุกคนนะ คนที่ตกใจคนแรกคือใครรู้ไหมครับ คือคนที่กำลัง overtrade อยู่ แต่พี่หลอตน้อยนะคะ ไม่จริงครับ หลอตน้อยมันเป็นแค่เรื่องของตัวเลข แต่ถ้าเวลานักลงทุนรู้สึกเป็นกังวลหรือตกใจกับอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่นี้ มันมีอะไร มันมีขนาดที่มันใหญ่กว่าใจของตัวเราเอง ดังนั้นหลังจากนี้ทุกคนต้องลองดู ถ้าเราผ่านอีเวนต์เราผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้จริง ๆ เราก็จะค่อยๆ ปรับลด lot size ลงนะครับ ชนิดที่ว่าเวลาเจอทองอยู่ดีดีดไป 2,000 จุดดิ่งลงแรงๆ 3,000 จุด นักลงทุนเฉยเฉยเมยต่อสถานการณ์ดังกล่าว นี่ครับ พยายามหาความรู้สึกแบบนั้นให้ได้ แล้วนักลงทุนจะอยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ระยะยาวนะครับอ่ะสรุปทองคำจบละ ผมฝากเอาไว้เท่านี้นะ ขอบคุณมากเลยครับทุกท่านครับ